บัดผิดบัดเบาะอยู่ดอกว่า
พ่อเคยนับบ่ว่าอ่างจักความ
บ่บ่นับจักเที่ย อืม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคหินแห่ครับ วันนี้นาโคแห่ได้มีโอกาสออกหมายสายป่าเช่นเก่าเช่นเคยครับผม สายป่าเป็นป่าทึบป่ารกนะครับผม จะมุดเข้าไปใส่ข้างในข้างหลังนะครับผม เพราะว่าโซนแถวนี้มีแต่ป่าต้นไม้ถือว่าเยอะครับ มีโอกาสเหยียบยากที่สุดเลยครับผม ว่าต้นไม้ค่อนข้างจะถี่ เกิดไม่มีต้นเดี่ยวต้นอะไรนะครับผม ต้องบังคับเขาไม่ได้ครับ บังคับนกป่าให้มาเหยียบยากหน่อยครับ แต่ก็แค่ไหนก็พยายามครับผม เพราะว่าวันนี้ก็เอานกต่อมาปราบ สายอ่างเหมือนเดิมครับผม เป็นป่านี้เป็นป่านกอ่างครับทุกท่าน แต่ไม่รู้ว่าอ่างกี่คำบางตัวเข้ามาก็อ่างสองอ่างสามประมาณนี้ครับผม แต่ละตัวเข้ามาไม่เหมือน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม ไปชมรับชมกันได้ครับ จุดประทัดแล้ว